ทุกคนจ๋าตัวนี้ยอดจำหน่ายมากกว่า หมื่นแปดพัน ถุงต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยกับนี่เลยผงซักฟอก Easy Easy คราบอะไรก็ออกง่ายๆด้วย Easy Easy ครับและที่สำคัญตัวนี้มีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยารีดผ้าเรียบต้องบอกว่าสามารถซักได้ทั้งผ้าสีผ้าขาวเครื่องซักผ้าฝาหน้าฝาบนและที่สำคัญทำความสะอาดเครื่องซักผ้าด้วยมีทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มคือกลิ่นหอมหอมหอมมากๆเลยแล้ววันนี้จากออเดอร์แบบนี้ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นเลยใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ถือว่าโชคดีมากๆจัดโปรโมชั่นเป็นแบบนี้เลยจ้ะซื้อสองแถมหนึ่งหรือว่าจะเป็นซื้อสี่แถมสองหรือแบบนี้จ้ะนี่เลยซื้อหกแถมสามและที่สำคัญโปรเด็ดมากๆก็คือซื้อแปดแถมสี่แต่วันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วคอมเมนต์ว่าส่งฟรีฟรีปลายทางเราออกค่าส่งให้หมดเลยมันจะเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยค่าออกเท่าไหร่ช่างแม่งกูออกให้กูบอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยสำหรับโปรโมชั่นนะใครต้องการผงซักฟอกที่ดีไม่ผสมแป้งแช่ข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีไม่เหม็นแนะนำเลยจ้ะ Easy Easy คราบออกง่ายๆด้วย Easy Easy ครับ